มาต่อกันกับ อี พี ที่สอง พอแต่ฮอดสถานีรถไฟหลวงพระบางก็มีรถตู้มาท่าฮับทันทีสำหรับใครที่มีแผนจะมาเที่ยวหลวงพระบางและอยากได้รถตู้พาเที่ยวเดี๋ยวแอดจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ก้องคอมเมนต์นะจ๊ะและตอนนี้ก็พากันมาจอดแวะเบิงศูนย์หัตถกรรมผ้านมถ้าใครที่คิดอยากได้สิ้นเสื้อและผ้าเบียงงามๆขอแนะนำให้มาบอนนี่หับห้องว่าบ่ผิดหวังมีหลายลวดลายหลายแบบให้เลือกครบจบในบ่อนเดียวแอดกับเจพากันเลาะเบิ่งจนตาลายมีแต่ผืนงามๆอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้แต่ปัจจัยบ่พอก็ขอสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมารอบหน้าจะจัดแน่นอนนอกจากจะมีเสื้อผ้าผืนแพรวางขายแล้วด้านหลังยังมีการสาธิตตำหูปให้เบิ่งพร้อมไผที่อยากเฮียนฮู้อยากศึกษาก็มาหาเพิ่นได้บ่ทันใดสองตู้เท่าก็จัดเสื้อไปคนละผืนเรียบร้อยเมื่อได้เครื่องสมใจแล้วก็มุ่งหน้าไปกินข้าวอยู่ที่ห้านหลวงพระบางไบโอแบมบูเป็นห้านอาหารที่ขึ้นชื่ออยู่ท้องถิ่นนี้ภายในห้านจะได้ความร่มเย็นจากก่อไผ่หรือจะนั่งกินข้าวชมวิวอยู่แคมป์น้ำคานกับบรรยากาศดีสุดๆภาชนะที่ใส่อาหารทุกอย่างภายในห้านก็เฮ็ดจากไม้ไผ่เป็นอย่างที่แปลกใหม่บ่มีห้านใดคือและอาหารที่สั่งมาก็จะมีหมกไข่เป็นอาหารขึ้นชื่อของหลวงพระบางมาต่อที่เมนูที่สองทอดไข่แผ่นตามมาติดๆแม่นอ่อมปลาแดกพร้อมด้วยผักเคียงยับมาอีกแม่นก้อยไข่มดแดงนอกจากนั้นก็มีแกงปลาหนังและสุดท้ายแม่นขั่วผักบงแอดขอบอกเลยนะว่าอาหารทุกอย่างที่สั่งมารสชาติแซ่บจัดจ้านดีบ่แปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวพากันหลั่งไหลมาเทมาขอแนะนำเลยเด้อถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยวหลวงพระบางบ่ควรพลาดห้านนี้โดยประการทั้งปวง